โอเคนะ กติกาง่ายมาก พุฒเขาได้เลือกผลิตภัณฑ์ของ MERREZ'CA ไว้แล้วหนึ่งอย่าง รอบแต่ละรอบนี้ไม่ซ้ำกันนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ที่จะเลือกมา ว่า คุณมีใจตรงกับพุฒหรือไม่ เขาเลือกมาแล้วอ่าเพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ที่จะเลือกว่าพุฒนั้นเลือกผลิตภัณฑ์อะไร
อ่าดูหน้าเฮียไว้แล้วคิดว่าเฮียบอกอะไร
เออ
และคิดว่าเฮียอยู่หน้ากระจกแล้วเฮียจะใช้อะไร
เฮียฮะ เฮียเก็บความแมนของเฮียไว้หน่อย
อ๋อครับผม
เสียดายเหลือเกิน
เราหยิบเลยไหมฮะ
เอาแน่นอนเชิญ
เชิญ
มาเลย
มาเลยฮะ
หนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้น แล้วเดี๋ยวมาเฉลยกันว่าเฮียพุฒนั้นเลือกอะไรในรอบแรก
อ่า
เอาเลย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 เลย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 
ได้แล้วหยิบไปหน้ากระดาษเลยนะครับ
โอเค
เอออย่าขโมยกลับบ้านนะฮะไม่เอานะฮะ
คุณคะเดี๋ยวคุณ
ครับ
คุณต้องคืนนะคะ
คุณ
เพราะว่าเดี๋ยวรอบต่อไปไม่มีเล่นนะคะคุณ เออหยิบมาอย่างหนึ่งหยิบมาอย่างหนึ่งเร็ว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  หมดเวลาเร็วใครยังไม่ได้หยิบ โอเค
อ่าครบนะฮะ
ยื่นไว้ยื่นข้างหน้าไว้ยื่นหน้าไว้
โอเค
โชว์ไว้โชว์ไว้โชว์ไว้
โอเค
ทีมงานมา ทีมงานเรามา ทีมงานมาทีมงาน
ทีมงานอยู่นี่ฮะ
มาเอาคุณซ่อนไปแล้วเหรอ
ผมเป็นทีมงาน
เอาเลย
เอาล่ะจะมีคนเดียวเท่านั้นครับที่จะได้ผ่านเข้าไปจูบกับผม
โอเค สิ่งแรกที่คุณเลือก นั่นคือ นั่นคือ Snail Smooth บี บี Cream
ไหนครับ
ใครเลือก Snail
ถูกไหมฮะ
Snail บี บี Cream ใคร
คนนี้
ไหนเหมือนกันเปล่าใช่ไหมใช่ไหมโอเค
มาเลสกาหก เย้
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชมพู่
ครับ
ชมพู่คือผู้โชคดีมายืนรอไว้ก่อน
คนแรก เธอมีเวลาเติมลิปมันนะอ่ะไปก่อน
โอเคมาชมพู่
ฝั่งซ้าย
ส่วนอีกยี่สิบสี่ คนเอาของมาคืนแล้วถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปหมู่กับพุทธค่ะเชิญค่ะ ของอย่าแฮปนะคะคุณ ของอย่าแฮปเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีเล่นนะคะคุณ ขออยู่คนเดียวอ่ะเจ๊อะ
โอ้โห
เจ๊ที่ทา MERREZ'CA มาปะเนี่ยปากฉ่ำเลยนี่ไง
คนละชิ้นเท่านั้นนะอย่าขโมยกลับนะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วหยิบเล
ไป
ย
เอาแล้วนะฮะ
ได้
หยิบเลยหยิบเลย
โอเค พร้อมนะพร้อมนะนี่คุณซ่อนด้วยอีกแล้วเหรอ
ซ่อนไปแล้วฮะ
ในตัวคุณซ่อนอะไร คุณซ่อนไปเยอะมากนะคะ
ครับผม เพื่อ MERREZ'CA เราทำได้ครับ
กลัวคุณหยิบผิดจริงๆเลย
โอเค
โอเคนะพวกเรา ยื่นของมายื่น MERREZ'CA มา
ยื่นมาฮะ
โอเค
อ่า
อย่างที่สองที่พุฒนั้นเลือกนั่นก็คือ
คือ
เฮ้ยทำไมมันมาครึ่งเดียวอ่ะ อ๋อ นี่คือ Lovely Shimmer Makeup Base ค่ะ อะไรใครเลือกใครเลือกมาเลยมาเร็วมาเร็วคนไหน ใช่เปล่า สีเขียว หนูสีเขียวหนูสีเขียวสีเดียวกันคนละสี นี่อันนี้สีเดียวกันเอามาเทียบสีมาเทียบ อันนี้อันนี้อันนี้อ๋อมีสามสี ชื่ออะไรชื่ออะไร แบมมาขอเสียงปรบมือให้แบม
เย้ผ่านเข้ารอบนะฮะเดี๋ยวไปรอจูบที่เหลือถ่ายรูปกัน
อ่ะ ที่เหลือถ่ายรูปมา มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โห เร็ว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  เออเร็วเร็วเร็วมองเดี๋ยวไม่เห็น
เอาอย่างฮะหนึ่งสองสาม MERREZ'CA
เอ๊ โอเค
ขอบคุณมากครับสาวๆเจอกันนะฮะ
คืนด้วยคืนของคืนของ
คืนของด้วยนะลูก
เอามาเลยมาเลยมาเลย
สวัสดีค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะเลือกเลยมาโอ้โหหยิบกันหมุบหมับหมุบหมับเออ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 เอาเอาเอาบางทีสีเสริมมันเกี่ยวนะเออเมื่อกี้เห็นไหม makeup base นะมันมีแล้วแบบ สีแบบไหนเหมาะสมกับผิวยังไงด้วยนะ ครบไหมครบไหม ครบไหมโอเค เอาละ ชิ้นที่สาม คุณคะ
ครับ
เราจะหลบกันอยู่นานไหมคะคุณอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่นี่ฮะ
โอเคค่ะ โอ้ยซ่อนไปทุกที่ นี่คุณลงไปถึงกางเกงแล้วเหรอคะ อันล่าสุดจะไปถึงตาตุ่มไหมคะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะ อันที่สามคือ ซี ซี Matte Powder Cake ค่ะใครถือ ซี ซี Matte Powder Cake ไหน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 มาเร็วมาเร็วใช่เปล่าขอเปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยใช่ไหม อ้าวดูต่อชื่ออะไรคะ คุณน้องค่ะ ที่เหลือถ่ายรูป
เดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปฮะ
โอเคยินดีด้วยเชิญถ่ายรูปค่ะ
คืนด้วยคืนด้วยเออคืนก่อนคืนก่อน
เออโอเค
เออ เอาล่ะถ่ายรูปกันพวกเราเชิญฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป มากรุ๊ปสามกรุ๊ปสามมา ได้สามคนนี่จะไปจูบแล้วจ้ะ
ข้างล่างได้นะตัวเอง
อ้าวแล้วนี่เราไม่เล่นกันบ้างเหรอจีนอ่ะ
เอาอย่างฮะ
ไม่ได้เล่น
หนึ่งสองสาม MERREZ'CA
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะกรุ๊ปสามค่ะ
เชิญเลยครับผม
มากรุ๊ปสี่ กรุ๊ปสี่มาเลยจ้าเลยเลือกเลย
หยิบเลยฮะหนึ่งชิ้นครับผม
มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ตาดีได้ตาร้ายเสียเอาเลยมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนหยิบเลยหยิบเลย
เชิญครัช
หยิบเลย หยิบแล้วถือไว้หยิบแล้วถือไว้เร็ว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 
นี่ถ้าสมมติว่ามีแฟนคลับผู้ชายผมก็ต้องจูบผู้ชายใช่ไหม
อ่ะแน่นอนค่ะ เราไม่มีการเลือกนะคะคุณ
ผม ถ้าเป็นผู้ชายผมใช้สิทธิ์ตัวช่วยได้ไหม
คุณให้ใครช่วยนะ
พี่
อ๋อโอเคนึกว่าจะให้ผู้จัดการ เอานะ
โอเค
พร้อมไหมทุกคน โอเคนะถือไว้นะโชว์ไว้โชว์ไว้ โอเค
อ่า
ชิ้นที่สี่
ชิ้นที่สี่นะฮะ
เฮียคะโอ้นี่เฮียมาจากก้นเลยเหรอคะ
ครับผม
เฮียนี่มีช่องเยอะเหลือเกิน
เราพก MERREZ'CA ติดตัวตลอดเวลา
แนบไว้กับก้นจ้ะ ชิ้นที่สี่ คือ
เป็นแป้งที่
Perfect Face Powder Number ยี่สิบสามใครถือนี้ Number ยี่สิบสามด้วยนะ
ยี่สิบสามนะ
ไหนไหนดูดิใช่เปล่า
ถูกเปล่า
เฮ้ยชื่ออะไร น้ำ อะไรอะไร
นี่
อะไรมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เธอ กรี๊ดเหมือนเพื่อนได้ตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์เลยอ่ะ โอ้โห
โอ้โห เอาถ่ายรูปน้ำยินดีด้วย
ครับ เฮ้ยถ่ายรูปเฮ้ยถ่ายรูป เอามามาบันไดหน้าว่างนะ
เออเออ โอเค
เอาหนึ่งสองสามคุณพบกัน MERREZ'CA
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ
ขอบคุณคร
ช่างัภาพบอกน้ำลายกระเด็น
บ ขอบคุณครับ thank you นะจ๊ะสาวๆ
อ่ะ ฝากของด้วยเอาของคืนเอาของคืน
คืนของด้วยนะ
โอเค
เจอกันเจอกัน
กรุ๊ปสุดท้ายกรุ๊ปสุดท้ายกางเกงลาย ซีบราม้าลายอ่ะ
คนเล่นของอ่ะ
หยิบเลยจ้าหยิบเลยจ้า
หยิบเลยนะฮะ
หยิบเลยจ้า
คนละชิ้นนะครับ
เลยจ้าเลยจ้าเด็กด้วยเหรอจ๊ะเดี๋ยวเด็กจะมีการจูบได้เหรอจ๊ะน่ะ หนู จูบเป็นแล้วเหรอ
ชื่ออะไรนะ ชื่อน้องฟ้า
เออ
อะไรนะ ฟ้าฟ้า
โอ้ตาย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 
อ่า
น่ารัก
โอเค
อ่ะโอเคอะไรก็ได้
นี่สุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ
สุดท้ายดิ
โอเค
อะไรเธอ แหม มายืนถ่ายรูป นี่อยู่ตรงนี้
ทั้งตัวสักแค่นี้เหรอฮะ
นี่สักกูเขียวสักกูเขียว เป็นคนจีน
อ๋อคนจีน
อ๋อนี่ฮา
นี่ฮาว
ว หวายนี่
เซินเจิ้น
รัก รักเขาไหมรักเขาไหม
ไม่ใช่ฮะครับ
รักเขาไหม
บัวนี่
หวายนี่พูดไหม
ผมนะ ขออ่านนะ อ่าไว้นี่นะ
นี่จะบอกเลยปากสั่นมาเลยนี่เตรียมจูบเลยเนี่ยปากสั่นเตรียมจูบเลยอ่ะฉันพูดเลยพูดโดนแน่ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ขอให้โดน
โอเค ขอถ้าเดี๋ยว ถ้าคนนี้เข้ารอบขอล่ามด้วยนะฮะ
เออ จะให้ทั้งล่ามทั้งพันเลยแหละจะบอก
เอามา
สุดท้ายสุดท้าย อะไรอะไรอะไร อะไร Speed Velvet Lip ค่ะ
เอ๊
ลิปสีแดงฉ่ำมาก
ใช่ไหมใช่ไหม
velvet นะ velvet นะ
สีแดงนะสีแดง
แดงฉ่ำนะแดงฉ่ำไหม
อ่า
จะไหม เล่าเล่า เล่าชื่ออะไรจ๊ะ คุณน้องขอเสียงปรบมือ อ่ะรอดตัวไป
รอดตัวไป
อ้าวถ่ายรูปไปแล้วพวกเรา คืนของถ่ายรูป
ถ่ายรูปจ้าเชิญจ้า
เออเออเอาเต็มที่เต็มที่ อ่ะอ่ะอีจีนไม่สามารถแทรกตัวชนีไทย
หนึ่งสองสาม
สู้ไม่ไหวหรอกแกฉันพูดเลย แกจะมาสู้อะไรกับชนีไทยฉันบอกเลย
หนึ่งสองสาม
ไม่ทันมาหรอก
โอเค
จ้าจ้าจ้า เกือบแล้วเกือบแล้ว
ขอบคุณครับสาวๆขอบคุณนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่า
ก่อน
อ่า
ไม่ทราบว่าแต่ละคนมีประสบการณ์จูบมากน้อยแค่ไหนคะมีไหมคะ ไม่มีเลยคุณมีมั้งไหมคะ ฝันว่าได้จูบเฮ้ย เคยไหมจูบ เฮ้ยอะไรอะทุกคนเราอะยังไงไม่ต้องมาปากสั่นใส่
แค่มโน
มโน น้องหวังไว้เต็มที่น้องต้องมีประสบการณ์
มโนเหมือนกัน
อะไร
มโนเหมือนกัน
อ่ะ พวกนี้ไม่มีการจูบเลยอ่ะทุกท่านแต่วันนี้
ครับ
คุณจะได้จูบกันอย่างปดขยี้ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก
อยาก เออ
เราอย่าไปเกรง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ครั้งแรกเป็นไงอ่ะ
เกรงมาก
รอรอรอ
ใช่ฮะ
อะไรส่วนไหนเก่งที่สุดอ่ะ
เอ่อทั้งตัว
เก่งหมดเลย
ใช่ครับ
เฮ้ยอ้าว กติกาค่ะคุณ ง่ายๆเลยเฮียพุทธของคุณจะทาลิปสติก MERREZ'CA บนริมฝีปากของคุณ เสร็จแล้วจะปิดตาหมุนสามรอบดังเวียนเทียนติ้วติ้วติ้ว แล้วให้คุณ ไปจูบทีละคนนะทีละคน พุทธจะบอกเลยว่าคนนี้ขอให้จูบส่วนไหนของพุทธ
อ่า
ถ้าจูบถูกส่วนเข้ารอบและชนะไปแค่นี้ ง่ายๆ
แล้วถ้าบางคนแบบว่าหมุนตัวสามรอบปิดตาแล้วตกเวทีอะฮะ
อ่ะขอให้โชคดี
ขอให้โชคดี
แอดมิดใกล้ๆโรงพยาบาลตำรวจ โอเคนะทุกคนเข้าใจนะ ขอให้ใช้ประสบการณ์อย่างเต็มที่พร้อมแล้ว ลิปสติกมา
ลิปสติกมาฮะ
โอเค
ใครก่อนดี
คนแรกคนแรกที่เข้ารอบคือ โอเคชื่ออะไรนะ ชมพู่ โอเค ชมพู่ อยากเปิดตาหรือปิดตาตอนตอนโดนทาเนี่ย
อยากเปิดตา
เปิดตาสบตาแบบใกล้ชิด ชมพู่จ้องมองไปที่พุทธสิชมพู่ตาตาตากระตุกชมพู่ตากระตุก ตากระปิ๊บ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 ชมพู่ เออ ไม่ไม่ใช่แค่อีชมพู่อ่ะอีพุทธก็มือสั่นด้วยจะบอกเลย เคยทาลิปสติกให้ผู้หญิงไหมคะคุณ
ไม่เคยครั้งแรกในชีวิต
เหรอเหรอเหรอ
และเป็นคนแรกด้วย
อ้าวชมพู่ ฉันพูดเลยถ้าฉันเป็นนางเอกฉันเคือง อ่ะนะชมพู่ ปิดตาชมพู่เร็ว มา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  อะไรชมพู่อย่าเพิ่งสิ เออข้างล่างมีคนถ่ายแล้ว
ชมพู่บอกว่าก่อนปิดตาขอทอฟฟี่เม็ดหนึ่งได้ไหม
ไม่ใช่ ชมพู่มานี่เลยมานี่เลยชมพู่โอเค โอเคนะ
ครับ
อ้าวนก
อย่า
นกกรุณอย่าทำลายของบนเวที
อย่า อย่าทำลายข้าวของบนเวทีนะฮะ
ที่จะให้จูบนะที่จะให้จูบโอเคนะ
กรีดอีกกรีดเอาหนึ่งสองสาม เธอชมพู่
นี่
ตอนนี้เฮียได้ปลดกระดุมไปสองเม็ดแล้ว
ชมพู่บอกโอ้ยตายจะได้ผัวคืนวันนี้ นี่ ชมพู่ฉันพูดเลยนะพุทธเนี่ยเขาจะแข็งแข็งนิดนึงโอเคป่ะ จูบไปแล้วเขาจะแข็งแข็งนะ
เดี๋ยว
นะ
ตรงไหนแข็ง
แข็งทั้งตัว
แข็งทั้งตัว
เหมือนเหมือนที่บอกว่าเก่งๆโอเคนะชมพู่จะให้จูบส่วนไหนพุทธ
ชมพู่ ขอจูบที่ ตรงคอตรงคอ
คอ
กระดุมกระดุมเม็ดบนสุดนะฮะของเสื้อเชิ้ตเฮียได้ถูกปลดออกเรียบร้อยแล้ว ชมพู่ได้ยินเสียงเฮียไหม
ชมพู่พร้อมเปล่า
เฮียอยู่ตรงนี้นะ
อ่ะหมุนชมพู่ก่อนนะ
อ่า หนึ่ง สอง สาม
โอเคชมพู่ตรงแล้วเรียบร้อย
ชมพู่
โอเคนะฟังเสียงตัวเองนะชมพู่
ชมพู่
พร้อมแล้ว เดินไปจูบที่คอเฮียพุทธเลยเชิญ
เฮ้ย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  เออ อ่าอ่า คอคอหาคอ หาคอ เจอคอเฮียไว้คอ คอคอ เฮ้ยเฮ้ย คอคอ เฮ้ยโอ้โห
เฮียว่าไงเฮียว่าไงตรงนี้มันใช่ป่ะ
ไม่ได้เฮียเครื่องอะลามมาถึงคางเฮียเลยอะ
เฮียบอกเอาคอ นี่ ถึงคางชมพู่ นี่เลียคางเฮียแล้ว
ความรู้สึกเป็นไงบ้างได้จูบคอเฮีย
ก็ฟินดีค่ะ ก็ฟินดี
อ่ะ
ชุดชุดแค่แค่ขนาดจูบกระดาษยังโอเคยังฟิน
ถือว่าได้
โอเคนะเฮียว่าไง
เฮียได้เฮียให้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีส่วนริมฝีปากล่างมันโดนคอไง
เฮียให้เหรอ โอเค
จังหวะเมื่อกี้ยืนแล้วแบบผมตัวสั่นอย่างนี้เลยฮะ
อ๋อโอเค
อ่า
คือถ้าเอาจริงๆในชมพู่คงปากกว้างมากอะ อมทั้งคางทั้งคอโอเคชมพู่ไปยืนก่อน ยังแบบถือว่าไม่เข้าเต็มสิบแต่ยืนไว้ก่อนคนต่อไปคือ
ชมพู่ฝากฝากดูแลเฮียด้วย
แบม แบมมา โอเค แบม เชิญ เชิญมา โหเฮีย เฮียผิดด้านเฮีย โอเคนะอย่าอย่าอย่า แล้วไงแล้วไง ฉันพูดเลยแกไม่น่าถาเพราะตอนนี้แกตลกมาก เออเอาเลย โอ้ยปากสั่นไม่แบมพี่ช่วย แหมแหมแบมแบม แบม แหม แหมพลิมพลิมแบม โอ้ยแบมกั้นหายใจเลยคิดดูรู้เลยเนี่ย โอ้ตาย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  เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พุทธ นี่แกรักเขามากสินะ เป็นการทาแบบแองเจลิน่าโจลี่พูดเลย เป็นแบบให้ปากมันเจิกขึ้นนิดนึง
คุณสวัสดีสวัสดีค่ะ
อีบ้าอีนี่
ล้อเล่นล้อเล่นเอามาปิดตา
ปิดตามา แบมเอ้ยแบม ของแบมใช้จูบตรงไหนพุทธ
ของแบมเนี่ยให้จูบที่ข้อมือซ้าย
โอ้โหบ้าข้อมือซ้ายตรงไหนวะ โอเคแบมเอ้ยลงต่ำเลยอะพูดเลย
ข้อมืออยู่ตรงนี้ฮะ ไกลไกล
ฉันพูดเลยนะ โดนข้ออื่นแน่นอน แบมเอ้ยแบม แบมหมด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  โอเคแบมพร้อม ข้อมือซ้ายไป
พร้อม ตรงมาตรงมาทางนี้ทางนี้นี่ตรงมาตรงมา
เอาอีกคน ออกไปทีแล้ว
ทางนี้ทางนี้
นี่ ปะโถยแบมชะงักทำไม จูบไปเลยข้อมือซ้ายข้อมือซ้าย
ข้อมือซ้าย
เออไล่มาไล่ไล่
เจอไหมข้อมือซ้าย
เออทิ้งไป บอกแล้วโทรศัพท์อย่าถือมา เออเออเออใกล้แล้วใกล้แล้วถูกแล้วตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ลุกก็ดิเอาเฮียก็เป็นลมนะเปิดตาแบม เอาข้อมือมาแล้วนะฮะ
ไหนโดน
ตรงไหน
ไหนแบม
โอ้โห นี่แกจูบสะโพกซ้าย
นี่
แต่ละกี้ท่าที่แกลงไปนะฉันพูดแล้วถ้าถ่ายจากข้างหลังอุบาทมาก เอาไงเฮียอันนี้มันโดนไหมเนี่ย
ไม่โดนนะฮะ
เอาอีแบมไม่โดนแต่
ทำไงดีอะ แต่ว่า
แต่ตอนนี้ปากแบมดีมากพี่พูดเลย เอาแบมไปยืนก่อนไปโอเคคนที่สามมาใคร
โอเค เชิญฮะ
ชื่ออะไรจ๊ะหน่อง หน่องมา
สวัสดีครับคุณนอง
หน่องต้องใส่แว่นจูบไหม
ครับผม ไม่เป็นไรเนาะโอเคโอเค
เออต้องปิดตาเนี่ยจะมาใส่ทำไมล่ะ
อ่า
<laughs> มาลิปสติกมาลิปสติกมา
ลิปสติก
โอเคหน่องจัดไปหน่องหายใจเข้าลึกๆเออโอเค โหเฮีย โอ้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  โอ้ หิวโหยทุกคนนะชนี ฉันพูดเลย มาเฮีย ปากเขาอยู่งี้ระบายเกินอีกแล้ว เฮีย นี่ตอนรับฮาโลวีนแล้ว พอแล้วมั้งเฮียโอ้ ดีเอาน้องปิดตา มาเลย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  ปิดตาโลดน้องเอ้ย
โอเค
ของหน่องจะให้จูบตรงไหนดีคะเฮีย
ขอให้จูบตรงไหนดีครับ ตรงไหน ข้างล่างบอกหน้าผาก
น้าผ้าโอ้โหหน่องเอ้ยเลยหน่องมันก็ตัวสั้นกว่านี้ด้วยเอามา หน่องมาได้เลย
หน้าผากหน้าผาก
หน่องหน้าผากนะ โอเค คอยรัวรัวภาพให้หน่องด้วยรัวภาพให้หน่องหน่องหมุน
โอเค
เมียว
หมุน
เมียว
หมุน
เมียว
หมุน
โอเคหน่องพุ่งตรงไป
มาฮะ
หน้าผาก
อ่า หน้าผาก
จับไว้จับไว้จับไว้
จับไว้เอาเน้นเน้น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
โน้มมาน้องน้องโน้มมาโน้มมานั่นแหละโน้มมา
โอ้ โอ้
โอ้ มาตามาตา ดูดูดูโอ้ แป้
สุดยอด
แป้เวอร์โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ถือว่าสิบเต็มนะ
สิบเต็ม
กลางหน้าผากนะ
เข้าเป้านางเน้นมากไม่ได้จูบธรรมดาโน้มด้วย
เออ
อ่า
สุดยอดหน่องอ้าวไปยืน คนที่สี่ดูซิใครจะทำผลงานได้ดีกว่าหน่องอีกชื่อเลยนะ น้ำโอเค น้ำไปเพเยอเพเยอปากเลยรอเฮีย เป็นไง โอ้โห ไอ้น้ำได้แสดงเลยอะ เฮียไม่ต้องทาถึงที่ดัดฟันเขานะคะ จะทาเข้าไปถึงลิ้นไก่แล้วค่ะเฮีย โอเคนะโอเคอ่ารู้เรื่องรู้เรื่องป้าปิตา ของน้ำมาตรงไหนดี
ตรงไหนตรงไหน อะไรนะ
หัวนม อะไร อะไรหัวนม
ตรงไหนตรงไหน
แฟนคลับแกดีดีให้จูบหัวนม
หน้าอกหน้าอก
หน้าอกด้านไหน
ไม่เอาหน้าอกดีกว่า
เออ เอาไงเอาไง
แก้มซ้าย
แก้มซ้ายอ้าว น้ำมา
แก้มซ้ายแก้มซ้าย
น้ำหมุนหมุนเลยเออเออเอ
เออเออ
อโอเค ไปน้ำแก้มซ้าย
ไป
แก้มซ้าย อ่ะ ว่าสามทุ่มไม่เลิกอ่ะ เอาเลยเอาเลย จับเลยจับเลยเออ
นี่นี่นี่ เออ
จับหัวจับหัวจับหัว
หัวหัวอยู่ไหน
นั่นแหละนั่นแหละแก้มซ้ายแก้มซ้ายนะ
เล็งให้ดีเล็งให้ดี
ดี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 
สับสนซ้ายขวาไว้เฮ้ย
เอาเฮ้ยเรียบร้อย โถ่เอ้ยเปิดแล้วน้ำเปิด ไหนซ้ายขวาแกเนี่ยฮะ
อันไหนซ้ายไหนยกมือซ้ายสิ ยกมือซ้าย
เออ
แล้วนี่ซ้ายหรือขวา
เออ เอาไปแล้ว น้ำเอ้ยเขาบอกซ้ายแกไปขวาไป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 อยู่กับเฮียนู่น
โอ้ โห
สุดท้าย
ตอนนี้มี
นก
<coughs> มีคนเข้าเป้าแค่คนเดียว
คนเดียว
ใช่
นก ความหวังสุดท้าย นกมา เออแดงแดงแดงจัดแดงไปเลย นี่ นกชีวิตนี้ลิปมันก็ไม่เคยจะโดนหรอกเชื่อเลย ไม่เคยทาเลยสักอย่างอะ นี่เป็นครั้งแรกในการทาปากก็พูดเลย เออ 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 อ้าวบอกให้เขาทาดีๆเก็บไปตีเขาสิ เออโอเคนี่นกทาปากแล้วดูดีใช่ จริงๆเชื่อพี่ปิดหน้านกแล้วปิดตาปิดตาของนกมาตรงไหนเฮีย
ของนกเหรอ
เอาไงเอาไง
ปากปาก
ปากเลยนกโอ้ย นกจะได้เป็นยิปโซเหมือนเมื่อคืนเนี่ยนกเอ้ย เราอาจจะเป็นหิวโซก็ได้ เอาหมุนหน่อย เอ้ยเหมือนไก่หมุนเลยเอาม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 า โอเค นก พร้อม พุ่งตรงไปทางนู้น
มา
ปากนะปากเฮียปากเฮีย
ทางนี้ทางนี้
ขวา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 
ทางนี้
เออขวาไอ้นี่ก็ไม่รู้ขวาเออ โอ้ยนกเอ้ย
อ่า
โอ้เวทนาเหลือเกิน
หาหัวหัว
เอาไปไป
หัวอยู่ไหนหัว อ่าเล็งปากดีๆปาก
เล็กๆตรงนั้นคืออะไรมันใช่หรือเปล่าน้องคิดดู
ปากเล็งปากดีๆปาก
เออ
โอ้ เต็มเต็ม เรียกว่าเต็มเต็ม
จูบเสร็จเฮียล้มใส่เลยอ่ะเอาแกดูสิ ปากเฮียเลยเราเต็มจมูกเลย อะไรเนี่ย
โอ้โห
แกจะดูดจมูกเฮียกันแล้วไง จมูกเอา โอ้โหเอาเพราะฉะนั้นคนที่ชนะ คนไหนคนไหน
นี่พี่น้อง
น้องขอเสียงปรบมือ
เฮ้
แต่
ครับ
จะบอกเลยว่าของรางวัลที่หน่องจะได้นั้นเป็น gift set นะ
ครับ
รวมทั้ง standee นี้ด้วยอยากได้เอากลับปะ ค่ะ
อ่า
เอาป่ะ อยากได้ใช่ป่ะ เฮ้ยแต่มีหลายอันเหรอ เขาบอกเลยบอกว่า ให้ไปเลยทั้งหกค
เย้
นห้าคน อ่ะโอเค รับลายเซ็นจากเฮียไปด้วยทุกคนมาเลย เออ นั่นลายมือเหรอ เออโอเค อ่ารับ gift set ไปด้วยรับ
ขอบคุณครับ
gift set ไปด้วยอ่าน้องรับรับน้องอย่ามัวเล่นเล่นโทรศัพท์นะน้องอ่ะ โอเค ยินดีด้วยขอเสียงปรบมือให้น้องค่ะ
คร
เอาทุกคันมา
บ